What's your name, baby?
My name
Hi. My name is.
Phoebe.
How old are you? How old is Phoebe?
Two
Two years old.
E
Yeah. Yeah, good girl. Ah, say hi. Say hi. สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตน้องฟีบี้ครบ สอง ขวบนะคะ น้องฟีบี้ตอนนี้ สอง ขวบแล้วค่ะ สอง ขวบกับอีกประมาณอีก สอง วันค่ะ สอง ขวบกับ สอง วัน ตอนนี้พูดได้แล้วนะคะ พูดได้ชัดแล้ว แล้วก็ที่ไม่ได้อัปเดตมาสักพักหนึ่งเลยยาวเลยตั้งแต่ช่วงขวบหนึ่งก็เพราะว่าพัฒนาการของเขาก็ไม่ได้ค่อยจะแตกต่างกันมากสักเท่าไหร่ น้องฟีบี้เริ่มพูดนะคะ ตอน สิบเจ็ด เดือนนะคะ สิบเจ็ด เดือนคำแรกที่เขาเริ่มพูด นอกจากคำว่าดาดาเขาก็เปลี่ยนจากดาดาพอเขาเริ่มพูดได้นะคะเขาเขาก็ไม่เรียกดาดาแล้วเขาเรียก daddy ค่ะเขาเรียก daddy เองเลย แล้วเขาก็เรียกมาม้ามาม้าแล้วพอสักเกือบสิบแปดเดือนเขาก็เริ่มไม่เรียกมาม้าแล้วเรียกเป็น mommy เขาก็ออกเสียง mommy ได้เขาก็เรียก mommy แทน mommy แล้วก็ daddy ค่ะ แล้วก็ พูดได้ ตอนนี้พูดได้เยอะมากแล้วค่ะ เพราะว่าสองขวบแล้วนะคะ
Na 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 happy. See mommy.
เป็นเด็กสองภาษาค่ะ แต่ว่าน้องจะพูดภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทยนะคะ น้องจะพูดภาษาอังกฤษมากกว่า พูดภาษาไทยกับแม่ แล้วก็พูดภาษาไทยกับคนอื่น กับย่า กับพ่อ แต่ส่วนมากจะพูดภาษาอังกฤษ แต่เขาเข้าใจภาษาไทย เวลาแม่สื่อสารภาษาไทยน้องก็เข้าใจค่ะ อย่างปกติแม่จะคุยภาษาไทย แต่ถ้าเป็นศัพท์บางคำแม่จะสอนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็อ่านหนังสือเป็นภาษาอังกฤษผสมกับภาษาไทยไปด้วยนะคะ บางเล่มก็จะอ่านเป็นภาษาไทย บางเล่มก็จะอ่านเป็นภาษาอังกฤษ ตอนนี้คุณแม่ก็เริ่มสอนหนังสือให้น้องมั่งนะคะ อย่าง A B C A B C นับนับเลขนะคะ นับเลขท่องจำเลขอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่อง body part อวัยวะภายอ่าเขาเรียกอะไรนะคะ body part แล้วก็สอนสัตว์นะคะ สัตว์ก็มีเลือกเรียกเป็นชื่อทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษบางอย่างจะเรียกเป็นภาษาไทย แต่ส่วนมากจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษ อย่างหมากับแมวอะไรเงี้ยภาษาไทยได้ไก่หมูอะไรเงี้ยค่ะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่ามันส่วนมากสัตว์อย่างบางอย่างมันก็มีเป็นชื่อภาษาอังกฤษซะมากกว่า ก็เลยเรียกเป็นภาษาอังกฤษไปเลย แล้วอันไหนอันไหนของว่าวอันไหนของ kite ไหนอันไหนของ kite
นี่
ถูกต้องค่ะ แล้วไหนของ doggy ไหนของ doggy
อ๋อนี่อ๋อนี
เอาบ้านของ
่
doggy แล้วไหนของปลา อันไหนของปลา
อ๋อนี่
ถูกต้องค่ะ
อืม
นี่อันไหนของอันไหนของนก เอ้ย อันไหนของบ้าน บ้านนี้ What opposite of full is
O
full is
M D.
ถูกต้อง What opposite of hot is What
Go.
cool. What opposite of black is
Right.
white. What opposite of up is
Go.
down. What opposite of hat?
ที่ ที่มา
ไหน teddy bear มาเหรอ โอเค What opposite of
Yeah.
up is รู้ A B C น้องอ่าน A B C ได้ คือสามารถจำ alphabet ได้ จำตัวอักษรได้ จำตัวหนังสือได้ คือ A B C แล้วก็มันจะมีตัวใหญ่กับตัวเล็กใช่ไหมคะ อย่าง lower case upper case น้องก็จำได้แล้ว ค่อนข้างแม่นค่ะ นับเลขได้แม่นๆเลยคือหนึ่งถึงยี่สิบ แต่สอนถึงหนึ่งถึงสามสิบ แล้วนะคะ เขาจะรู้บางอ่านบางบางทีเขาจะนับกับคุณแม่ค่ะ อย่างคุณแม่นับหนึ่งน้องก็จะนับสองแม่นับสามน้องนับสี่อย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาไม่ค่อยชอบนับค่ะ คือคิดว่าลูกสาวคงเบื่อค่ะ เพราะว่าแม่อ่านให้ฟังทุกวันแล้วเขาจะเบื่อมาก คือคุณแม่จะทำเป็นโฟลเดอร์ โฟลเดอร์แบบนี้ แม่ชอบไปดูวิดีโอ YouTube ของชาวบ้านเหมือนกันค่ะ ก็คือไปดู YouTube ของวิดีโอของฝรั่งเขาเริ่มสอนลูกเพราะเราอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมคะ เราก็ต้องรีบสอนลูกแล้วเหมือนกัน ก็ตอนนี้ก็จะคือตอนนี้ก็จะทำเป็นโฟลเดอร์เป็น number เงี้ยค่ะ ง่ายๆค่ะ เป็น number หนึ่ง one to twenty ค่ะหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วก็ก็จะมีแผนที่โลกอะค่ะ continent อะไรเงี้ยค่ะเงี้ยง่ายๆค่ะ seven continent ก็ให้เขาจำเขาจำได้แล้วนะคะ เขาจะจำได้แล้วทั้งเจ็ดเจ็ดตัวนี้ว่าอะไรคืออะไรว่าว่าอ่าทวีปไหนเป็นทวีปไหน อันนี้เป็นทวีป North America อเมริกาเหนืออเมริกาใต้เงี้ยเขาจำได้พอเราถามเขาเขาจะเขาจะเขาจะชี้พอเราชี้แล้วเขาก็จะตอบได้ว่านี่คืออะไร แต่หลังๆมาเขาเริ่มเบื่อเพราะเราอ่านให้เขาฟังทุกวันทุกวันเราก็ต้องการ repeat นะคะ แต่ลูกก็ค่อนข้างจะเบื่อ แล้วก็เนี่ยค่ะ ไปก๊อปปี้เขามาแต่ว่าปริ้นออกมาได้ไม่ค่อยสวย แต่ก็ไม่เป็นไรเอาแค่ให้มันเห็นรูปร่างเงี้ยค่ะก็อย่างเงี้ยตอนนี้ก็สอนเขาเขาจำได้หมดแล้วค่ะ อันนี้ แล้วก็ one to thirty one to thirty ค่ะ แต่เขานับนับได้เป็นบางครั้ง แต่ส่วนที่แน่ ๆ เลยเขานับหนึ่งถึงยี่สิบได้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทยยังไม่ได้ยังไม่ได้สอนเลย ภาษาไทยรู้แค่หนึ่งสองสามแล้วก็เนี่ยค่ะ counting by ten ก็นับนับ two hundred by ten นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนี่ย ก็ alphabet เนี่ยสอนแล้วก็ปริ้นออกมาสอนง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราก็ไม่ต้องซื้อหนังสืออะไรเยอะมาก ก็เนี่ย Monday to Friday เขาเขาได้แล้ว แต่ว่า เขาได้เป๊ะๆเลยก็คือเขาเขาร้องเป็นเพลงค่ะ มันจะมีเพลงในใน YouTube อะค่ะ มันจะมีเป็นเพลง เป็นเพลงเราก็ไปก๊อปเข้ามาเอ้ยเราก็มาร้องร้องให้ลูกฟังทุกวันแล้วเขาก็จะอืมเขาก็จะจำได้อย่างเงี้ย Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, the days of the week อะไรเงี้ยค่ะเขาจำได้แล้วเขาง่าย แล้วก็เนี่ยค่ะ Months of the year Months of the year เขาก็ร้องได้แล้วค่ะ ถ้าชี้ๆเขาก็จะตอบได้เงี้ยเขาจะก็จะบอกลูกว่าอันนี้วันเกิดของคุณพ่อวันเกิดของคุณแม่อันไหนอันไหน ถามเขาเขาจะจำได้ว่า เนี่ยวันเกิดพ่อเดือนไหนวันเกิดแม่เดือนไหนวันเกิดย่าเดือนไหนอะไรเงี้ยเขาจำได้แล้วค่ะ คือเขาค่อนข้างเบื่อมากแม่ก็ไม่ได้ทำเยอะนะคะทำแค่นี้เพราะลูกเพิ่งแค่จะสองขวบ แต่ก็อาจจะทำเพิ่มค่ะทำเพิ่มต้องเปลี่ยนไส้ใหม่ เปลี่ยนไส้ใหม่ เพราะว่าก็ก่อนหน้านี้ก็มีพวก solar system อันไหนที่ลูกเบื่อแล้ว คุณแม่ก็ยัดเข้าไว้ข้างในค่ะ ยัดไว้ข้างในอย่างเงี้ย ลูกอันไหนที่โฟลเดอร์อันไหนที่ลูกเบื่อแล้วเราก็ปริ้นออกมา เราก็เก็บ solar system ก็เก็บไว้ข้างในเพราะน้องท่องได้แล้วค่ะ ฟีบี้นับซิ bear มีกี่ตัว
One, two, three, four.
Four bear ตบมือให้ฟีบี้หน่อย เย้ อันไหน big bear ไหน big อันไหน big big bear อันไหน small จุ๊บ big bear หน่อย จุ๊บอ๋อฮะอันไหน อันไหน small bear baby bear อ๋ออ๋ออ่ะยิ้มสิ ยิ้มสิ เอออ๋อ
It's big bean.
อือหืออันไหน small ล่ะ พุงของบี้เห็นไหม
J B name.
อือหือ
J B.
เชฟไหนเอามาใส่ตรงนี้สิ อืมบีน่ารักจังเลยเนาะไหนพุงบีอยู่ไหนทีเนี้ย พุงอยู่ไหน พุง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 อ๋อ ว้าว nice ไหนไหนไหนปีกปีก ปีกซ้ายปีกขวาอ๋อใช่เหรอ ใช่ไหม หมุนหมุนโอ้ good job baby
A door.
เออใช่ตรงนั้นแต่อีกข้างหนึ่งปีกซ้ายเห็นไหม ปีกซ้ายปีกขวานะพยายามหัดให้เขาวาดรูปใช้ปากกาใช้ดินสอเงี้ยค่ะ แต่ก่อนหน้านี้น้องจะชอบดินสอสี แต่ตอนนี้ไม่ชอบแล้วนะคะ น้องจะชอบเป็นปากกาค่ะ ชอบปากกาแล้วก็ชอบสีเมจิกอะค่ะ ระบายเหมือนมันอาจจะ smooth กว่านะคะ คือดินสอสีดินสอเขาเรียกว่าอะไรอะสีเทียนค่ะ สีเทียนน้องจะไม่ค่อยชอบ ดินสอสีน้องก็ชอบนะคะ แต่น้องไม่ค่อยชอบสีเทียน คือซื้อซื้อสีเทียนมาแต่เป็น แท่งใหญ่ๆค่ะ ให้มันจับง่ายๆของเด็ก มันจะมีแบบแท่งใหญ่ๆให้เขาจับง่ายๆ ตอนแรกๆเขาจะชอบค่ะ พอตอนเราเอาให้เขาเล่นตอนแรกๆเขาจะชอบ พอหลังๆโทษค่ะ พอหลังพอพอตอนหลังๆคุณแม่ซื้อเป็น ดินสอสีเมจิกอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะชอบอันนั้นมากกว่า เพราะสีมันจะ smooth กว่า แล้วมันอาจจะระบายคล่องมือเขากว่า แล้วเขาชอบปากกามากค่ะ แล้วก็จะขีดเขียน ขีดเขียนบางทีคุณแม่ก็จะเขียนตัวเลขเงี้ยค่ะแล้วถามเขาว่าอันนี้อะไรลูก อันนั้นอะไร เพราะว่ามันเราก็ไม่อยากจะลงทุนอะไรมากมาย <laughs> เน้นประหยัดนะคะ เราก็จะชอบขีดเขียนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ขีดตัวขีดเล่นอะไรเงี้ย หัดให้ลูกเริ่มใช้ปากกา หัดให้เขาเริ่มจับมาค่ะ แล้วก็ให้เขาเล่นดินน้ำมัน เล่นเล่นดินน้ำมันนะคะ ก็จะฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กของเขากล้ามเนื้อมัดเล็ก ให้นิ้วเขา ทำงานดีขึ้น แล้วเวลาเขาจับปากกาอะไรเงี้ย จับของชิ้นเล็กแล้วเขาก็จะจับง่ายขึ้น พอเขาจับง่ายขึ้น เขาใช้ปากกาง่ายขึ้น เขาก็จะเริ่มเขียนหนังสือได้ไว แต่ตอนนี้เขาก็ยังเขียนไม่ได้นะคะ เขาก็เขียนสเปซสปาเหมือนเด็กๆอะค่ะ ระบายขีดเส้นอะไรเงี้ยค่ะ Equal
Two.
Two.
Mary, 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 Mary,
Life
Yay.
for the dream. Row, row, row your boat gently down the stream. Merry, merry, merry. นี่น้องฟิบี้ไม่ได้นอน ในคลิปแล้วนะคะ ก็ให้เขานอนบนที่นอนผู้ใหญ่เลยค่ะ อันนี้เป็นที่นอน ไซส์ full size นะคะ คุณแม่นอนด้วย คุณแม่นอนด้วยค่ะ แล้วก็เพราะว่าเขายังเด็กอยู่ เพราะเขานอนดิ้นนะคะ เขาก็จะ spin เขาก็จะนอนหมุนไปรอบเตียงค่ะ เขาถ้าเขานอนคนเดียวเขาก็อาจจะตกมา ตกลงมาจากเตียงได้ มันถึงมันจะไม่สูงนะคะ แต่มันก็อันตรายอยู่ดี เพราะเด็กตอนนอนเราก็ไม่รู้เขาจะลงท่าไหนใช่ไหมคะ คอเคออาจจะหักหรืออะไรเงี้ย เราก็ไม่แน่ เราก็เลยนอนกับลูกไปเลยค่ะ แล้วคุณแม่ก็นอนด้วย นอนกับลูก แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เอา เอาหมอนข้างค่ะมากั้นไว้ เวลาเขาลุกขึ้นมาบางทีเขาตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนเขาก็จะ นั่งลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็หัวก็จะแอบไปชนกับ ผนังกำแพงกำแพงห้องอะค่ะ ก็เพราะว่าจริงๆคือก็ยังไม่อยากจริงๆก็ยังไม่อยากจะเปลี่ยนให้น้องมานั่งมานั่ง จริงๆก็ยังไม่อยากจะเปลี่ยนให้น้องมานอนที่นอนผู้ใหญ่นะคะ อยากให้เขานอนอยู่บนคลิป แต่ว่าช่วงที่น้องเขา ฟันงอกค่ะ ช่วงขวบหนึ่งฟันเขาจะแบบจะ มันฟันเขาจะปวดฟันมาก แล้วเขาจะนอนร้องไห้บ่อยมาก ร้องไห้ทั้งคืนร้องไห้ร้องคือคืนหนึ่งเนี่ยตื่นขึ้นมาประมาณ สี่ถึงห้า รอบ เราก็ไม่ไหว เราก็เหนื่อยมาก แล้วแม่ก็ต้องนอนกับน้อง แล้วมันเราเราก็ มีที่นอนแบบว่าเป็นที่นอนพับเล็กๆอะค่ะ แล้วมันก็ปวดหลัง คือคุณแม่ปวดหลังก็เลยเปลี่ยนให้เขามานอนอย่างนี้แทน ก็เลยไปซื้อที่นอนมา ซื้อที่นอนมาแล้วก็ปูอย่างนี้เลย จะได้นอนด้วยกันไปเลย เพราะยังไงเขาก็ตื่นทั้งคืน เราก็ไม่ไหว เราก็เหนื่อย คือตอนตอนนี้เขากลับมากินน้ำเหมือนเดิม คือน้ำหนักเกือบประมาณ สิบสอง กิโลกรัมนะคะ ส่วนสูงคุณแม่ไม่ได้วัดเลยนะคะ ส่วนสูงไม่แน่ใจแต่น้องตัวโตขึ้น แล้วตอนนี้วันครบครบรอบวันเกิดคุณพ่อซื้อสกูตเตอร์ให้ ดีใจมาก เพราะว่าเวลาเขาเอาไปที่ park เขาจะชอบมากเลย เห็นเด็กคนไหน ไถสกูตเตอร์มาน้องก็โอ้อยากจะขอไปจับ แล้วก็เห็นลูกแล้วลูกอยากได้ เราก็เลยไปบอกพ่อให้เขาซื้อให้ลูกหน่อยเพราะลูกอยากได้ พ่อเขาไม่อยากจะซื้อให้นะคะ เพราะว่าเขากลัวลูกเป็นแผลเยอะ เพราะว่าเขายังเด็กเกินไปไม่อยากให้เล่นสกูตเตอร์ แต่เราคิดว่าเราเห็นลูกคนอื่นเขายังเล่นได้เลยสองขวบเขาไถสกูตเตอร์กันแล้ว ไม่เป็นไรหรอกนะลูกเราชอบมาก แล้วก็ค่อยๆหัดไป เดี๋ยวเขาก็คงได้ เด็กๆมันเขาหัดกันไว นี้เขาสามารถ สื่อสารกับเรารู้เรื่องแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะเขาอยากทานนมเขาจะแม่ mommy นม mommy sleep mommy นอนนอน mommy นอนนอนเขาก็จะมานอนนอนนอน นอนนอน อ่ะแล้วก็เราก็ถาม หนูยังไม่ได้อาบน้ำนะลูกหนูต้องอาบน้ำก่อน no mommy no no อาบน้ำนอนนอน แล้วก็ เวลาเขาง่วงนอนเขามีช่วงตอนเมื่อวานนะคะเขาง่วงนอนกินข้าวเสร็จแล้วเขาเขาก็ง่วงนอนเขาก็ mommy baby yawning มันหมายความว่า ตอนนี้หนูหนาวแล้วนะแม่หนูหาวแล้วนะแม่อ๋อเราก็เลยบอกอ๋อหนูง่วงนอนเหรอลูกโอเคเดี๋ยวมามีเอานมให้แล้วเราไปนอนนอนกันนะอะไรเงี้ยค่ะก็จะพาเขามานอนเนี่ยค่ะตอนนี้เขาก็จะบอกเราได้ว่าเออเงี้ยเขาอยากอย่างเขาอยากเจอคุณย่าเขาก็จะบอก mommy เวลล่าเขาเรียกย่าว่าเวลล่านะคะเป็นภาษา Spanish มาจากคำว่า abel abel เป็นภาษา Spanish มาจากคำว่า abuela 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 แปลว่า yeah abuela ก็เรียกสั้นๆเวล่าเวล่าเขาก็จะเรียกเวล่าเวล่าเวล่า <laughs> พอเขาเห็นคนแก่ผู้หญิงคนไหนทุกคนเขาจะเรียกเวล่าเวล่า คือเขาจะชอบมากเลยค่ะ ชอบคนแก่ แล้วก็ชอบเด็ก
Yummy.
อันนี้อ่ะ
Warm yucky.
Warm are yucky อันนี้อ่ะ
Yeah. Blue I yummy.
Yummy blueberry อันนี้ล่ะ
Freya I yucky.
Blue crayon are yucky อันนี้อ่ะ อันนี้อะไร
Soupy yummy.
Yummy soup อันนี้อ่ะ
Soupy yucky.
Soup is yucky อันนี้อ่ะ
Ew.
Ew soap อันนี้อ่ะ
Yummy yummy.
Sandwiches are yummy.
Sandy yucky.
Sand is yucky อันเนี้ย
Ew. Cookie.
Cookies.
Mommy juicy.
Mommy cookies are
Yummy.
yummy อันเนี้ย
Coffee yucky.
มานั่งนานๆเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ วันนี้คุณแม่พูดเยอะมากแล้ว ก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคุณแม่ จะคอยอัปเดตพัฒนาการของน้องฟีบี้ให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Application I found as well about running outside.
Okay. Ready?
I did like it
Eight,
so I did.
One,
Yeah.
two,
three, four,
Um,
five,
let's see. Mister Daddy Deer. I carry either an M K M Micro or a Tops M S K Survival on a daily basis as neck knives.
eleven, twelve.
A lot of people carry knives. Uh,
I appreciate, I like her. It was just because it's not my
Daddy what?
it
right.
Daddy what?
could be theirs and they like it and it's applicable to them.
Daddy what?
Right.
Well, and realistically, uh, uh, we were.